สวัสดีครับ ดร.อภิรักษ์ ใจปัญหาครับ วันนี้อาจารย์อยากจะมาแนะนำ 5 ข้อควรรู้ก่อนที่คุณจะมาเรียนหลักสูตรภาษาไทยของเรา ข้อที่ 1 คุณควรจะต้องเป็นคนรักการอ่าน ชอบการวิเคราะห์ และก็ชอบตั้งคำถาม ที่สำคัญก็คือว่าต้องการค้นหาคำตอบด้วยตัวของคุณเองในเชิงวิชาการ ข้อ 2 คุณควรจะต้องเป็นคนเข้าอกเข้าใจผู้อื่น และก็ต้องมีการพร้อมที่จะปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมทุกวันนี้ที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีความแตกต่างหลากหลาย ทั้งความคิดความเชื่ออุดมการณ์ชาติพันธุ์ต่างๆ ข้อ 3 เราอยากให้คุณเป็นคนกล้าคิด แล้วก็แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพื่อที่ว่าจะสามารถนำไปผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ คอนเทนต์ที่มีคุณภาพที่ดีป้อนเข้าสู่สังคมของเรา ข้อ 4 ในการเรียนภาษาไทยนี้นะครับ คุณไม่ได้เรียนเฉพาะตัวไวยากรณ์ภาษาไทย แต่ว่าคุณจะสามารถเรียนทางด้านภาษาไทยได้อย่างครอบคลุมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวรรณคดี วรรณกรรม ภาษาศาสตร์ คติชนวิทยา รวมทั้งทักษะการใช้ภาษาไทยเพื่อการประกอบอาชีพ เพื่อที่ว่าเมื่อคุณเรียนในหลักสูตรนี้แล้ว คุณจะได้เป็นผู้ที่มีความถึงพร้อมทั้งในเชิงวิชาการ และก็ผู้ที่มีความถึงพร้อมในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย และข้อสุดท้ายครับ ข้อ 5 นิสิตจะต้องไปฝึกงานในภาคเรียนฤดูร้อนครับ เพราะว่านิสิตจะได้นำประสบการณ์จากการฝึกงานนั้น เพื่อไปเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปทำงานจริงได้ และนี่ก็คือ 5 ข้อที่จะทำให้คุณเมื่อจบเป็นบัณฑิตของภาควิชาภาษาไทยแล้ว จะเป็นคนที่มีความถึงพร้อมทั้งในเชิงวิชาการ และก็พร้อมที่จะทำงานได้อย่างหลากหลาย สวัสดีครับ